มาจากน้องชายไว้คือจุดนี้ทุกคน นั่นองครักษ์ทุกคนใช่ปะ ทำไมน้องชายผมไม่อยู่อะองครักษ์คนเดียวอะ เขาเฝ้าเวรยามอยู่นะ ก็ดูแล้วเอาน้องชายผมไปไหนอะ อ๋อ องครักษ์เป็นไงบ้างครับสบายดีไหมไม่อยู่ที่นี่
สบายดี
มาอยู่น้องชายผมเป็นไงบ้างครับ
โอเค
โอเคใช่ไหมแบบอยู่ได้ไม่มีปัญหาใช่ไหมครับ
ไม่มี
อ๋อ คือองครักษ์ก็มีการปรับตัวนะ ก็มีการคำพูดต่างๆเริ่มมีการเปลี่ยน ต่างจากตอนที่อยู่เมืองลับแลเรื่องของคำพูดที่ทันสมัยมากขึ้นองครักษ์ไปนะครับ
ได้
งั้นผมไม่เราขอให้องครักษ์เปิดด้วยตัวเองดีกว่า 1 2 3องครักษ์เปิดหน้าเลยครับ สวัสดีครับทุกคนก็กราบสวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยอยู่กับผมนะฮะแฝดใหญ่ ตอนนี้ทุกคนผมมีเรื่องดีข่าวดีก็ว่าได้ทุกคนนะจะมาบอกพี่ FC ทุกคนนะเดี๋ยวขอตั้งมือถือแป๊บนึงนะ เฮ้ยทุกคน เสียงน้องชายผมข้างหน้านะ น้องชายผมกำลังเดินทางไปข้างหน้าอยู่รออยู่ข้างหน้าแล้ว ผมเปิดคลิปพี่ FC ให้ทราบก่อนวันนี้ ผมมีเซอร์ไพรส์มากๆพี่ FC หลายคนก็เรียกร้องมา บางคนก็ไม่เรียกร้องมาแต่เราก็ดีใจที่ เราได้มีวันนี้เป็นวันที่ผมขอน้องชายนะ ขอน้องชายผมใช้กิจเมืองลับแลอะ ขอให้เขา บอกองครักษ์ให้เปิดหน้าให้พี่ FC หลายคนที่อยากเจอหน้าองครักษ์ของคนลับแลนะ ได้เห็น พี่ครับ วันนี้ก็สำเร็จจนได้ น้องชายผม ก็ เหมือนมารยาทนะคือไม่สามารถที่จะไปดึงหน้าเขาออกไปเปิดหน้าเขาแบบสุ่มสี่สุ่มห้าหรือว่าไปบังคับเขาได้เอาความเต็มใจของเขาพี่ ซึ่ง องครักษ์ก็ยอมแล้วก็บอกว่า จะให้พวกเราเห็นหน้าแค่ครั้งเดียวนะ ก็คือด้วยความแบบสงสารพวกเราด้วยคือเราอยากจะเจอหน้าเขา พวกผมอะเจอแล้วแต่ว่าอยากให้พี่ FC ได้เห็น เขาเห็นใจพวกเราเพราะว่าเราแบบ ไม่ทำให้เขาเสียหายแล้วก็เราไม่ทำให้เขาต้องมาเดือดร้อนเนี่ยเขาก็โอเคยินดียินยอมที่จะให้พี่ FC เห็นหน้าเปิดหน้าให้ดูได้ ก็เดี๋ยวเดินไปข้างหน้าจุดที่ผมเคยเจอผู้นำเมืองลับแลมาหาน้องชาย ถ้าพี่เจอจุดนั้นก็คงจะจำกันได้นะทุกคนนะบอกเลยว่าวันเนี้ยพี่ FC ได้เห็นหน้าองครักษ์ครั้งแรก องครักษ์ที่ติดตามตัวน้องชายประจำคนนี้คือคนที่เป็นองครักษ์ประจำน้องชายผม ที่คอยช่วยงานที่บ้านด้วยและคอยช่วยคอยอารักขาน้องชายผมอีกที ไปทุกคนยังไงก็ไปลุ้นไปชมกันนะฝาก PFC นะครับผมถ้าดูคลิปนี้แล้วถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ทียังไงก็พวกผมจะพยายามทำคลิปให้ PFC ดูทุกวันนะขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เป็นกำลังใจและ support เราขอบคุณทุกคนที่คอย คอมเมนต์เตือน เราบอกเราต่างๆทั้งดีไม่ดีก็ขอบคุณมากจริงๆนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามช่องพี่แฝดไปเรื่อยๆทุกคนนะเราจะ พยายามทำคลิปให้ PFC ดูทุกวัน ไปเดินทางกันทุกคนนะ let's go ไปครับทุกคน พี่ FC ครับ ผมมั่นใจผมก็เชื่อว่า พี่ FC หลายคนนะที่ อยากจะเห็นหน้าองครักษ์ ของน้องชายผมที่ผมเห็นคอมเมนต์ผมอ่านคอมเมนต์นะไม่ใช่ไม่อ่านก็มีอ่านคอมเมนต์แล้วก็บางทีตอบกลับแค่หัวใจเราไม่มีเวลาพิมพ์กลับเนี่ยก็ขออภัยพี่ไว้ก่อนแต่บอกเลยว่าพวกเราอ่านคอมเมนต์จริงๆ แล้วก็ช่วงนี้จะมีไอ้คอมเมนต์ไอ้พวกเว็บพนันทุกคนต้องพยายามอย่าไปใส่ใจทุกคนอย่าไปส่งเชื่อนะบอกไว้ก่อนเลยพวกเราไม่ได้ อยากให้มันเข้ามาหรือว่า ไม่ได้อยาก ทำกันเองหรือว่าไงนะมันมีเป็นพวก มิจฉาชีพ ไอ้พวกที่มันเป็นข้อความอัตโนมัติของพวกมันอ่ะมันเด้งเข้ามาเราพยายาม ทั้งบล็อกทั้ง รายงานต่างๆแล้วทุกคนแต่ว่ามันยังเด้งเข้ามาอยู่ก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงนะเพราะว่า เราพยายามทุกอย่างแล้วทุกคนเราพยายามรายงานด้วยนำออกลบออกต่างๆทั้งบล็อกทั้งสแปมโอ้โหมากมายหมดเลย แต่มันไม่สามารถที่จะหยุดพวกมันได้นะก็ฝาก PFC เข้าใจทีนะครับผมบางทีคิดว่าเราเป็นพวกเว็บพนันหรือเปล่าพา PFC เสียไปด้วยอย่างเงี้ยไม่ใช่นะทุกคนนะเข้าใจด้วยเราไม่ได้ตั้งใจให้มันมาเข้ามามันเข้ามาเอง PFC ครับ แล้วเราก็ไม่เคยเข้าไปเกี่ยวยุ่งกับพวกมันนะ ว้าว เดี๋ยววันนี้ทุกคนเป็นวันที่ดีมากๆแล้วก็คิดว่าพี่ FC หลายคนก็ รอคอยเหมือนกันนะว่าให้ถึงวันนี้ โอ้ลูกปลาแหวกว่ายเยอะแยะหมดเลย โอ้ ทุกคนครับ ผมเชื่อว่า ถ้าทุกคนเจอ ก็ดีใจเพราะองครักษ์คนนี้ ผมบอกเลยว่าหน้าตาไม่ธรรมดาทุกคน เป็นคนผิวพรรณดีนะองครักษ์คนเนี้ยเพราะว่าผมเคยเจอหน้าตาเขาแล้ว อย่างที่บอกฮะผมก็ต้องมีโอกาสที่เจอแล้วเพราะว่าอยู่บ้าน เดียวกับผม มาคอยดูแลน้องชายดูแลภรรยาน้องชายด้วย บอกเลยว่าถ้าใครเจอก็จะว้าว PFC คนไหนถ้าเจอหน้าองครักษ์คนนี้บอกเลยว่าจะชื่นชอบจะดีใจ เสียงน้องชายคุยกับองครักษ์หรือเปล่า ข้างหน้านู่นนะ ก็อีกไม่นานใกล้ถึงทุกคนนะ เสียงน้องชายใช่ไหม ใช่ทุกคน บอกเลยว่า ใกล้จะถึงแล้วพี่แล้วก็อย่างที่บอกฮะ ก็ต้องมีการขออนุญาตก่อนที่จะให้เขาเปิดหน้าเขาจะให้เขาเปิดแบบสุ่มสี่สุ่มห้าเลยก็ดูไม่เหมาะไม่ควรนะ ฝากพี่ FC เข้าใจเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผม ขอให้เขาอย่าเปลี่ยนใจจากการที่เขาจะให้ผมเจอหน้าให้พี่ FC เจอหน้านะ ผมเกรงว่าบางทีกลัวเขาเปลี่ยนใจเงี้ย ไม่เอาแล้วไม่ให้ดูแล้วนี่คือแบบ ผม fail นะผมเสีย self นะอย่างเงี้ย ว้าว อากาศโคตรดี โอ้ ช่วงนี้ก็ ตาด่วนมันไม่ค่อยได้พักผ่อนนะเพราะแม่ผมก็ออดๆแอดๆนะทุกคน ก็อย่างที่บอกฮะคนแก่ก็บางทีเข้าช่วงวัยทอง หรือช่วงที่เขาเริ่มเปราะบาง เราก็ต้องคอยดูแลอย่างใกล้ชิดทุกคนบางทีเขาปวดเมื่อยก็ต้องเข้ามาคอยมานวดนะทุกคนนะ ผมก็ได้สมุนไพรมานวดของ แบบของดีๆอย่างเงี้ยมานวดแม่ผม แล้วก็ บางทีเขาแบบ อยู่เขาก็ แบบยังไงอยากจะ ไปนู่นไปนี่ให้เราไปส่งนะเราก็ต้องไปส่งนะ ก็อย่างที่บอกครับวัยทองเป็นเรื่องปกติทุกคน ขอนั่งพักก่อนสักแป๊บนึงนะ ก็หวังว่าวันนี้พี่ FC จะได้เจอหน้าองครักษ์อย่างสบายใจแล้วผมเองก็สบายใจนะ โดยความเต็มใจของเขาโดยที่เขาแบบอยากให้เจอให้เราเจอเอง เราไม่ต้องมาบีบบังคับเขานะทุกคนนะ ขอนั่งพักสักแป๊บเดี๋ยวไปกันต่อ อีกไม่ไกลก็ถึงแล้วทุกคนน้องชายผมน่าจะไปถึงแล้ว ผมขอนั่งพักคุยกับพี่ FC ก่อนแล้วกัน ได้ยินเสียงน้ำไหลแล้วอีกไม่ไกลก็เราถึงจุดหมายที่เราจะไปกันแล้ว พี่ FC ครับ ตอนนี้ผมคิดว่าทุกอย่างเริ่มกลับมาดีมากๆนะ ทั้งเรื่องของ ครอบครัวของแม่นางดวงฤดี ครอบครัวน้องชายผม ซึ่งถึงจะเสีย ลูกชายท้องไป แต่ เมื่อผมพูดผิดนะ ถึงจะเสียลูกในท้อง ซึ่งไม่รู้เป็นลูกหญิงลูกชายมากกว่า ผมพูด ผิดไปทีทุกคนขออภัยนะ ถึงพวกเขาสูญเสียลูกในท้องไป แต่ว่า อย่างที่บอกฮะ มันก็มีโอกาสมีเวลาที่จะทำได้อีก แล้วก็ทุกคนก็เข้าใจว่าเป็นเรื่องของ อุบัติเหตุ ไม่มีใครอยากให้เกิดนะ แต่มันเกิดไปแล้วก็ต้อง ทำความเข้าใจแล้วก็เริ่มใหม่ นะ ก้าวผ่านไปให้ได้ น้องชายผมก็เสียใจนะ แต่ว่าเราก็ต่างคนต่างปลอบให้กำลังใจน้องชายผม โอเค ไปกันต่อดีกว่า ผมพูดมากเกินไปแล้ว เดี๋ยวมันจะน่าเบื่อกันไป ไป โอเคทุกคน ตอนนี้ผมก็มาถึง จุดที่ อ้าว ทุกคน องครักษ์อยู่นี่ทุกคน น้องชายผมไม่อยู่นะ จุดที่ผม นัดกับน้องชายไว้คือจุดนี้ทุกคน นั่นองครักษ์ทุกคนใช่ปะ แต่น้องชายผมไม่อยู่อะ องครักษ์คนเดียวอะ เขาเฝ้าเวรยามอยู่นะ ก็ดูแล้วน้องชายผมไปไหนอะ อ๋อ ขอตั้งกล้องก่อนแล้วกันขอทักทายองครักษ์ก่อน องครักษ์สวัสดีครับ คน โอ้โหเหมือนองครักษ์น้องชายผมไปไหนครับองครักษ์
น้องชายเจ้าไปดูลาดลาข้างหน้า
ไปข้างบนเหรอครับ
ไป
แล้วอยู่คนเดียวเหรอครับแล้วองครักษ์เฝ้าที่ตรงนี้เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ ทุกคน แจ๋ว อยู่คนเดียวพอดีเลย ผมไม่ได้คุยกับองครักษ์สองคนนะองครักษ์ผมขอนั่งคุยกับองครักษ์ก่อนนะครับ
ได้
นั่งนี้ได้ครับ โอเคทุกคนครับเดี๋ยวขอนั่งคุยกับท่านองครักษ์คือจุดนี้นะ องครักษ์มานานหรือยังครับองครักษ์
สักพักแล้วครับ
ทางพักแล้วอ๋อ คนนะองครักษ์นี่คือองครักษ์ประจำตัวน้องชายผมนะชายกิจนะ ก็คือจะคอยดูแลชายกิจที่นี่แล้วก็ภรรยาชายกิจด้วยนะ องครักษ์ประจำที่ผู้นำเมืองลับแลส่งมาให้นะทุกคน วันนี้แหละทุกคนผมจะคุยกับองครักษ์เรื่องนี้แล้วก็ เราจะมา ขอเปิดหน้าองครักษ์ให้พี่ FC ได้เห็นกัน มาดูกันว่าองครักษ์จะโอเคไหมเดี๋ยวขอนั่งคุยเขาก่อนละกันว่าเป็นไงบ้างชีวิตเขาเป็นอยู่นะ องครักษ์เป็นไงบ้างครับสบายดีไหมมาอยู่ที่นี่
สบายดี
มาอยู่น้องชายผมเป็นไงบ้างครับ
โอเค
โอเคใช่ไหมแบบอยู่ได้ไม่มีปัญหาใช่ไหมครับ
ไม่มี
อ๋อ คือองครักษ์ก็มีการปรับตัวนะ ก็มีการคำพูดต่างๆเริ่มมีการเปลี่ยน ต่างจากตอนที่อยู่เมืองลับแลเรื่องของคำพูดที่ทันสมัยมากขึ้นเช่นตอนเนี้ย ที่คุยกับผมก็มีบางคำที่ดูเป็นแบบ เหมือนภาษาของพวกเราอะทุกคน เขาเรียกว่าภาษาแบบสมัยเนี้ย ซึ่งเขามีการปรับตัวมีการที่น้องชายผมน้องกิตอ่ะก็มีการสอนนะต่างๆเรื่องของการใช้คำพูดใช้ภาษาต่างๆนะก็ถือว่าสิ่งที่ดีทุกคนมีการเปลี่ยนแปลงถูกไหมองครักษ์
ใช่แล้ว
อ่ะ งั้นเดี๋ยว ผมว่าควรจะเข้าเรื่องดีกว่านะ องครักษ์ครับองครักษ์จำได้ไหมที่ ผมเคยบอกน้องชายผมว่าจะขอเปิดหน้าองครักษ์อะ
จำได้
แล้วองครักษ์คิดว่าองครักษ์ยินดีไหมหรือว่า
ข้าจะให้เจ้าเปิด เพราะว่าข้าให้เกียรติเจ้า
ก็คือองครักษ์ให้เกียรติผมถึงจะให้ผมดูหน้าใช่ไหมแล้วก็ให้คนอื่นให้พี่
ใช่
FC ที่ติดตามผมอะได้ดูหน้าองครักษ์ใช่ไหมครับ
ใช่
ทุกคนครับในเมื่อองครักษ์เขายินดีแล้วก็เต็มใจนะเดี๋ยวแต่คุยองครักษ์ผมขอคุยกับกล้องนะผมจะเสียงเบาไปนั่งรอกันนะครับ พี่ FC ครับ ผมคิดว่า ผมขออนุญาตแล้ว แล้วก็ องครักษ์เองก็เต็มใจ ผมไม่ได้ก้าวก่าย ไม่ได้ทำให้เขาเสียหายนะ ผมอยากให้พี่ FC เข้าใจก่อน แล้วก็ ท่านไหนที่ คอมเมนต์มาว่าอยากเห็นหน้าองครักษ์วันนี้เป็นของพวกท่านละ นะทุกคนนะพี่ FC นะ วันนี้เป็นของท่านแล้ว ผมตั้งใจผม ยอม เสี่ยงพูดออกไปขอไปเพื่อพี่ FC ที่คอมเมนต์มาเรื่องนี้นะ ผมเองก็ดีใจมากๆที่องครักษ์เต็มใจแล้วก็ยินดีที่ให้ผมเห็นหน้าให้พี่ FC เห็นหน้า แล้วก็ พี่ FC ก็ อย่าคอมเมนต์รุนแรงหรือว่าอย่าคอมเมนต์คำที่ไม่ควรคอมเมนต์นะก็ขอไว้ก่อนจริงๆผมก็ห้ามไม่ได้หรอกใครคอมเมนต์อะไรผมก็คอมเมนต์มาเถอะผมก็ห้ามไม่ได้แต่ว่าด้วยความเคารพด้วยความ ยังไงอะขอความกรุณาจากพี่ FC นะก็ด้วยความเห็นอกเห็นใจกันก็คอมเมนต์ในทางที่ดีนะ คอมเมนต์ในทางที่บวกให้ก่อนนะทุกคนนะ โอเคเดี๋ยวไปดูหน้าองครักษ์กันต่อดีกว่า ไปทุกคน เอาละครับ เดี๋ยวผมจะขอเปิดหน้าองครักษ์เลยนะครับ
ได้
งั้นผมไม่ผมให้องครักษ์เปิดด้วยตัวเองดีกว่า 1 2 3องครักษ์เปิดหน้าเลยครับ นี่นะทุกคนนะ จริงๆผมก็เคยเจอหน้าองครักษ์อยู่แล้วเพราะว่าอยู่บ้านผมนะแต่ว่าพี่ FC หลายๆคนที่ยัง ไม่เคยเจอเป็นไงครับ ถ้าใครดูไม่ทันย้อนคลิปกลับไปดูกดย้อนกลับไปดูว่าเป็นไงแล้วก็ stop แคปภาพแล้วก็ซูมเอา ว่าหน้าตาองครักษ์เป็นแบบไหนแต่สำหรับผมอะ รู้สึกว่ามันจะมีสิ่งนี้ใช่ไหม
ใช่
สำหรับผม องครักษ์คนนี้บอกเลยว่าหน้าตาดีทุกคน คือเขามีความเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ผู้นำ แล้วก็ คือคำพูดคำจาค่อนข้างจะนิ่งนะด้วยความที่มีความฝึกฝนมา ค่อนข้างจะดีเลยบอกเลยว่า องครักษ์เมืองลับแลไม่ได้เป็นอย่างง่ายๆนะก็เขาเป็นได้เขาต้องมีการฝึกฝนผ่านกฎเกณฑ์ต่างๆใช่ไหมครับองครักษ์
ใช่อุปสรรคมีเยอะ
มากมายใช่ไหมผมขอเปิดหน้าอีกทีได้ไหมครับให้พี่
ใช่
FC ได้เห็นอีกครั้งหนึ่ง
ได้
เปิดหน้าเลยครับ1 2 3คนเจอไหม นี่ เป็นไงบ้างครับ คือที่เขาต้องปิดหน้าเพราะว่าต้องพยายามปกปิดตัวเองไม่ให้ใครรู้อารมณ์เหมือนพวก หน่วยซิลว่าทุกคนต้องคอยปกปิดใบหน้าเพื่อ ปกปิดตัวตนตัวเองไม่ให้คนอื่นรู้ตอนที่ทำภารกิจต่างๆนะทุกคนนะเพราะว่าการใช้ชีวิต ถ้ามีคนเห็นเขาในการใช้ชีวิตธรรมดาอาจจะเกิดภัยกับตัวเขาเองได้นะทุกคนอยากให้เข้าใจด้วย วันนี้ก็ได้เจอหน้าองครักษ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็หวังว่าพี่ FC จะพึงพอใจแล้วก็ จะ คอมเมนต์ในทางที่ดีนะแล้วก็ให้กำลังใจองครักษ์ให้กำลังใจพวกผมให้กำลังใจน้องชายผมชายกิจเมืองลับแลทุกคน ทำเพื่อพี่ FC นะ ก็ขอบคุณทุกคนนะที่ ติดตามชมรับชมพวกเราแล้วก็ขอบคุณมากจริงที่ยัง คอมเมนต์ ทั้งที่ดีและไม่ดีมาหาเราแล้วก็พยายามจะอ่านทุกคอมเมนต์นะ ทันไม่ทันไม่รู้จะขออ่านไว้ก่อน องครักษ์ขอบคุณมากครับองครักษ์
ไม่เป็นไร
ขอบคุณมากครับ แล้วตอนนี้จะไปไหนต่อหรือว่าจะรอน้องชายผมก่อน
รอใช้กิจก่อน
ที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อทุกคนจะรอใช้กิจ ผมเองก็ถือว่าวันนี้สำเร็จภารกิจมากๆเลย ได้พาพี่ FC มาเห็นหน้าองครักษ์ ครั้งแรกก็ว่าได้นะบอกเลยว่าองครักษ์คนนี้เขาใจดีแล้วก็ เห็นใจผม ที่ ผมเป็นพี่ชายของชายกิจเขาเลยเห็นใจผมนะ แล้วก็ให้เกียรติผมด้วยเขาว่าอย่างเงี้ย อ๋อขอบคุณมากองครักษ์นะ ครั้งเดียวผมจะไม่พูดคำว่าขอดูหน้าละโอเคไหมครับผมจะไม่พูดละถือว่าครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายของผมละ ขอบคุณมากครับ พี่ FC ครับ เป็นไงบ้าง ได้เจอหน้าองครักษ์ที่แท้จริงเป็นไงบ้างครับ ผมว่าพี่ FC จะโอ้โหทำไมหน้าตาดีจังเลยเป็นองครักษ์หน้าตาดีนั้นจะมีคอมเมนต์อย่างนี้ออกมานะ คงไม่มีคอมเมนต์ด่าว่ากันนะทุกคนนะ เดี๋ยวให้องครักษ์ได้พักผ่อนผ่อนคลายหรือว่าเฝ้าเวรยามหน่อยดีกว่าผมเองก็ไม่อยากจะ ยืนกดดันเขามากเกินไป นะให้เขาพักผ่อนไปก่อนถือว่าวันนี้ผมสำเร็จแล้วทุกคน โอเคทุกคนก็ได้เห็นโฉมหน้าขององครักษ์ที่เป็นองครักษ์ประจำตัวน้องชายชายกิจเมืองลับแลเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็หวังว่าทุกคนจะพอใจแล้วก็จะยินดีที่ดีใจที่ได้เห็นหน้าองครักษ์ คงไม่คอมเมนต์ที่เสียหายกันมา แล้วก็ฝากพี่ FC ทุกคนนะครับผม รอติดตามชมพวกเราไปเรื่อยๆพี่แฝดพาไปเรื่อยชายกิจเมืองลับแลนะแล้วก็พี่แฝด V2 พวกเราจะถ่ายคลิปให้พี่ FC ดูทุกวันแล้วก็จะพยายามตั้งใจทุกอย่างที่ทำออกมาให้พี่ FC ได้เห็นความจริงใจของเรานะ ครั้งนี้องครักษ์เขายอมเปิดหน้าด้วยความเต็มใจทุกคนผมไม่ได้บังคับไม่ได้ไป ยั่วยุหรือว่าอะไรไม่ได้ไปเอาของไปแลกกับเขาหรือว่าไม่เอาสิ่งของไปยั่วยุเขายังไงนะไม่มีอะไรสักอย่าง แต่องครักษ์บอกว่าให้เกียรติผมแล้วก็ เห็นใจผมที่ผมอยากจะให้พี่ FC ได้เห็น กันแล้วก็ ชื่นชมองครักษ์คนนี้ให้ผมฟังหน่อยแล้วผมจะไปอ่านคอมเมนต์ตรงเนี้ยให้องครักษ์คนนี้ฟัง แล้วตอนเนี้ยน้องชายผมก็ไปแล้วไปองครักษ์กลับไปที่เมืองลับแลไปดูพื้นที่รอบๆเมืองลับแลต่อละก็เป็นหน้าที่ของพวกเขานะ ผมเองก็ช่วยได้ก็ช่วยนะอะไรที่ผมคิดว่าแบ่งเบาภาระเมืองลับแลได้ผมก็ช่วยผมก็ทำนะ ไม่ใช่ว่าจะไม่ทำอะไรเลยก็มีทำบ้างแต่บางทีไม่ได้ออกสื่อไม่ได้ถ่ายออกมาแค่นั้นเอง แล้วผมจะขอเดินทางกลับแล้วทุกคนยังไงไว้พบกันคลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปจนจบแล้วก็ฝากติดตามชมพี่แฝดไปเรื่อยนะครับผมขอบคุณนะครับผมบ๊ายบายพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ